วันนี้เราจะมาเล่นซูเปอร์แมนกัน ในที่สุด ในที่สุดก็มีข่าว remodel ออกมาแล้ว รอเป็นชาติกว่าจะมา แต่ไม่รู้จะปรับเมื่อไหร่นะ แต่อย่างน้อยก็มีข่าวอะ ดีกว่าเงียบหายไปเลย มา ไหนๆก็มันจะ remodel แล้ว เรามาเล่นกันซะหน่อย ไปลุย
ดีต้อนรับสู่ ROV
ก่อนอื่นก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ หรือไม่ต้องกดก็ได้ ดูให้จบก่อนแล้วค่อยกด ถ้าดูถึงก็ฝากกดด้วยละกัน ขอบคุณครับ แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุน ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ไว้เป็นค่าข้าว ขอบคุณครับอีกที <laughs> ส่วนตอนนี้เรามาในตำแหน่ง roam rune พลังแฝงก็ตามนี้เลย ส่วนใครไม่เห็นแท่งกระโดดไม่ต้องงงนะ อันนี้คลิปดอง อัดไว้นานมากแล้ว ว่าจะไม่ลง แต่เห็นข่าว remodel ก็เลยเอามาลงซะหน่อย โอเค ช็อตแรกเราซื้อ flicker สจวตได้แล้ว ถือว่าคุ้มอยู่ แต่เสียดายถ่ายออกมาตั้งสองรอบ เขาเลือดลดแค่นี้เอง เอ้า ให้มันเบาจังเลยทีมเรา ช่างมัน ถือว่าเขาไม่มี flick เล่นแล้ว แต่ป่าเรา timing บนแฮะ เสียดาย
ศัตรูหายไปแล้ว
นี่เนี่ย ตอด นี่ไม่มี flick ไม่มี flick เรียบร้อย <laughs> คือ ไม่มี flick ก็โดนไถสิครับ คิดถึงช่วงแรกจัง อุ้ย ไถยันบ่อ ส่วนตอนนี้ล่ะ แค่ดันเขาออกจากแม่น้ำให้ได้ก็ยากจะตายอยู่แล้ว
ถูกโจมตี
อย่าพูดถึง stun เลย แค่ slow ก็เครื่องไม่ขึ้นแล้ว โคตรลำบาก เมื่อไหร่ remodel นะ buff ด้วยนะ อย่ารีแต่โมเดลนะ
รวมตัว
จะขาย skin มันต้อง buff ด้วยแหละ ส่วนเราไม่มีตังค์ซื้อ skin รอเขา buff อย่างเดียว ใช้ซูเปอร์แมนเลยผลพลอยได้ <laughs> ไปเชื่อปุ๊บ อือทีมเขามาเลี้ยว ดูแค่ slow ไม่ต้อง slow เอ้ย ไม่ต้อง stun หรอก แค่ slow ก็ไปไหนไม่ได้แล้ว โอ้โห ติดผีเสื้อตุย โถ่เอ้ย มังกรเกิดแล้วด้วย เดี๋ยวรีบมาเพื่อน กำลังรีบไป ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอเค ได้มังกร แต่หายแฮะ ข้ามาแล้ว ทุบตึบ ทุบแล้ววิ่งครับ ไม่อยู่แล้วครับ ตัวใครตัวมันครับ กด Purify แล้วจากลา กลับบ้าน ออกฮิวได้ไหมเนี่ย ออกฮิวก็ไม่ได้อีก โดนซีซีไม่ได้ด้วยซูเปอร์แมน ต้องใช้ล้าง ไว้สลับใช้กับ Purify เอา ไม่ได้ออกมาล้างให้เพื่อนนะ ล้างให้ตัวเองนี่แหละ ซูเปอร์แมน โดนซีซีไม่ได้เลย เขาต้อง buff ให้หลอดไม่มีทางหมดอะ โดนขัดได้แต่หลอดจะไม่ลด หลอดก็หยุดนิ่งไม่ขึ้น พอเดินแล้วค่อยขึ้นต่ออะไรเงี้ย อันนี้อะไรโดนขัดหลอดหายหมดเลย แล้วมันจะเล่นยังไง เดินเดินอยู่ใกล้เต็มโดนขัดปุ๊บหลอดหายหมดเลย เถอะแล้วนี่เพื่อนเราหายไปแล้วนี่หว่า <laughs> มัวแต่พูดเรื่องหลอด เกมตามไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ย เพิ่งเริ่มก็ตามสาแล้ว เฮ้ย โอ้ บัตรโดนฉลามเล่นแล้ว ไม่นะ มังกร เราได้ แล้วเขาก็ไปเอาดาร์ก ส่วนเราไม่ไปครับท่าน วน โอ้ มันระวังตัวยังว่าโจ๊กเนี่ย หรือมันไปรีมาหรือยังไง อืม ออกมานี่ ออกมานี่ ถ่ายให้สุด <laughs> บางจังวะ สามนัดเอง โดนป้อม เดี๋ยวเอ้ย โอเค ช่างมัน ถือว่าได้อยู่ละมั้ง โอเค แรด เอาซะแรด เอ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ ไม่นะ ทำไมแอนเน็ตมันถึกอะ แรดเบิร์ดไม่ตุย ได้อย่างไร กำลังไปเพื่อน กำลังไป เฮ้ย ไหล อย่างนี้ หมดดง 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 อาหาไม่ถึง อดไหลเลย เข้าไปถ่ายให้ รอคีบเข้าก่อน เฮ้ย อืม มาเพื่อนมา เอาปรับฟ้าก็ได้ โอเค นี่ยังไม่กลับบ้าน ยังไม่กลับ เดี๋ยวรอเขาหลอดก่อน ถ่ายอย่างนี้ ถ่ายดิอย่างนี้ โอ้ย โอ้ยจบทำไมมันบางจังวะ อะไรเนี่ย บางไปไหน โถ่เอ้ย โอเคเพื่อน เอามัน ไหล บัตรไหลแล้ว บัตรไหลแล้ว สวยงาม เกมกลับมาแล้วครับ อย่าให้บัตรได้ไหล มี skin ขนาดนี้ เขาโหดอยู่แล้วล่ะ ไว้จะได้ มา เตรียมยัดป้อม ไม่สนแล้วเราเป็นแท้ง เราเป็นแท้งเราต้องใส่ให้สุด ตายเท่าไหร่ก็ได้ แท้ง บับ โอเค ได้แค่นี้แหละ เหมือนจะแรง ทุบสะพื้นแตก damage มีกระจึงนึง เถอะ นี่เนี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ย ไม่ต้องขยับกันหรอก เอาไปเหอะ เอาไปเลย โจถ้าจะขนาดนี้ ดูเอาละกัน ความอ่อนแอของซูเปอร์แมน มันควรจะกด ulti ละกัน ซี ซี แบบฟอร์เรน เพราะตัวมันก็เล่นยากพอๆกับฟอร์เรนเลย โดน stun ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ยืนอยู่กับพื้นต่อยธรรมดาโคตรเบา skill ก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไอ้ skill กดล้างนี่ก็ล้างนิดๆเดียว นี่เนี่ย เอ้ย เอ้ยดัน จะไปไหน นี่เนี่ย ตาเลเซอร์ ฉันก็เป็นมนุษย์ แต่เป็นมนุษย์ที่มีตาเลเซอร์นะจ๊ะ เฮ้ย อันนั้นแน่ เคลียร์ creep ก่อน เชิบลมหายใจน้ำแข็ง ลมหายใจเยือกแข็ง โอ้ย เคลียร์ creep ลำบาก ใครก็ได้มาเลนนี้ที ฉันจะไปเดินเกม <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เออเฮ้ย ไม่มีปาฏิหาริย์ กำลังไป บัตรรอดออกมาได้ไงเนี่ย <laughs> สวยไอ้เงิน โอเค ยังไหวอยู่ โอ้ยระดาเกิดเราอยู่ล่าง แต่เขาไม่น่าได้อะคนน้อยกว่า แต่เพื่อนเรียกรวมก็ต้องไปละ ไปแล้วจ้า นี่เนี่ยโดด อ้าว ทางอย่างนี้ผิดทางอย่างนี้แต่โดดสี่สี่โอ้โหย โอ้ย ซูเปอร์แมน remodel ใหม่อาการซีซีให้ด้วยนะ โดดทำอะไรไม่ได้เลย โดนซีซีเนี่ย และเกมนี้แต่ละตัว ตัว meta แต่ละตัวมีซีซีทั้งนั้น โถ remodel ไวเธอ ขอเดือนหน้าเลยได้ไหม ไม่ก็ patch หน้าเลยอะ ต้องการ remodel ด่วนๆ รีบดีรีบบัฟ เคยเป็น main ซุปนะ ช่วงแรกๆอะ ดันตั้งแต่ป้อมนอกยันบ่อ พอ nerf มาก็หายไปเลย เฮ้ย อย่างนี้ต้องเข้าบับ เข้าหยอกเข้าหยอกสวยเพื่อน สวยเพื่อน double kill ไป แน่ โดนล้านไหมเนี่ย โอ้ย โดนยิกเอาไปแล้ว แล้วเราก็หายไปอีกแล้ว ความถึกอยู่ไหนเนี่ย ออกแท้งแล้วนะเนี่ยโถ่เอ้ย โอเค แต่ทีมชนะ fight ก็โอเค นี่รับ damage หลักของทีม ไม่รับได้ไง โดนแป๊บเดียวหาย เป็นแท้งก็อย่างนี้แหละ แต่เป็นแท้งที่ไร้ประโยชน์จัดๆเลย โถ่ stun ก็ไม่มี อย่าเรียก stun เลยผักอ่ะ เพราะถ้าไม่บินก็ไม่มีหรอก stun อ่ะ ต้องบินให้ได้เท่านั้น เนี่ย เคยเป็นว่ากำลังจะเต็มอยู่แล้วหลอด โดน stun ปุ๊บหายหมดหลอดเลย remodel มาขอให้หลอดไม่ลดนะ เฮ้ย เหยื่อ ไถ เรียบร้อยดิ เฮ้ย มีเคียว <laughs> มีเคียว เอา แต่ได้โจ๊กเฉย สวย อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อย่างน้อยก็ได้คน เนี่ย กลับบ้านอีกแก อยากออกสร้อยเขียวมารีเลือดนะ ขี้เกียจกลับบ้าน แต่มันจะบาง โอ้โห ดูแค่มันแปลงเป็นฉลามมากระแทกหน้า เครื่องก็ตกแล้ว แล้วแลต่อยไม่โดนด้วย เรียบร้อยไปสิ จริงแล้ววะโซบก็จริงอะสิ เองต่อยไม่โดนเองนี่ ให้ทำไงอะ เครื่องเราตกไปแล้วอะ <laughs> ต่อยไม่โดนก็วืดก็โดนเล่นสิครับ เนี่ยแล้วเลือดครึ่งหลอด skill รีเลือดก็ไม่มี กลับบ้านอีกแล้ว ถึกก็ไม่ถึก โถ่เอ้ย กลับบ้านบ่อยชิป ยังดีที่มันเดินเร็วอ่ะ ก็จะได้ไปทันหน่อย อือหือ แล้วบัตรเขาจะโชว์โหดอะไรนะ อย่าบอกนะจะโซโล่คนเดียว คนเดียวจริงๆดิ เฮ้ย เฮ้ย โธ่ไม่ได้ซะแล้ว โดนแอนเนตเข้าไป ซีซีบ้าบอมาก ไป ทีมเราดัก ต้องมีเหยื่อมาสักคนเหรอวะ มันต้องมี มันเห็นเราไหมเนี่ย มันก็ไม่รู้ด้วย เราเข้าระยะคีบ เฮ้ย ทีมเขาลึก แรดต้องตามมาด่วน แรส ตามมาไหม แรดไม่มาก็ช่าง เฮ้ย มับเข้าให้ มับเข้าให้ สวย ล้าง รีฟิกไว้ชลา กดล้างช้าจัดเลย <laughs> โอเค อย่างนี้ก็โอเค โอเค เอาดาร์กแอมกลือ <laughs> ทีมเขาไม่มีตัวโซนแล้ว เอาดาร์กได้มาอย่างไม่ยากเย็น ว่าจะไปเติมเลือด แต่ทีมเราเอาสุด อืม อืม ดับ เรียบร้อยลาดช็อต <laughs> ขอสกอร์หน่อย ขอสกอร์หน่อย พามาแล้ว บินเล่น บินเล่นยัดป้อมนี่ดันออกไป ดัน ดันใครอ่ะ ดันใครก็ไม่รู้ โอ้ แล้วโอ้ เอ คิว ทู ดาเมจเกือบ สองพันห้าร้อย อีกแปดแต่เหลือไว้ทำไม มาตั้งลำกันใหม่ รอดาร์กใหญ่เกิด ถ่ายแล้วเพื่อน ถ่ายแล้วมาเก็บงานด้วย โอ้ย ไม่มีล้างแล้ว ใช้หมดทุกอย่าง ไอ้เชยเชยไอ้ยะ ตีเลย ตีเลย ให้ตี ตามมาเพื่อน ตามไม่ทัน ตามมาเร็ว เพื่อนไม่ตาม แต่เราคนเยอะกว่า รีเลือด รีเลือดเอาดาร์ก กลับ เฮ้ย ไม่กลับก็ได้ รอขัดให้เพื่อน แต่เลือดน้อยเหลือเกิน โอเค รีแล้ว อันนี้รีของจริง เพื่อน ฉันไปแล้วนะ ตัวใครตัวมันแล้วนะ อยากบวกก็บวกกันไป มา ดาร์กมาแล้ว โอ้ย โอ้ย คิดยังไงมาลุมโลมกันเนี่ย เองสองคนเกินไปแล้ว แต่มันก็แรงอยู่นะ นี่แทงจริงๆใช่ไหม แทงมันควรจะถึกกว่านี้ไหม หรือว่ายังไง <laughs> ทำไมมันบางจังอะ โอ้ย ไอ้เหี้ยปั๊บ นี่ถ่ายติดกำแพงไป เกิดมา เกิดมา หัวใจ หัวใจ หัวใจอะไร หายใจ ลมหายใจน้ำแข็ง ถ่าย โอ้ย ช่างมันเพื่อน ช่างมัน เอาบ้าน เย้ ชนะครับท่าน วิกตอรี่ จบแล้วก็ประมาณนี้แหละ ให้ทีมแบกเอา ตัวเล่นยากเกิน โดนสตันเครื่องก็ตกแล้ว ใครดูมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ สกอร์ก็ประมาณนี้แหละ ไปละ บาย